สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวไปดื่มไปออกกำลังกายไปช้อปปิ้งไปรู้จักกันกับรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกของประเทศไทยนั่นก็คือ MRT สายสีน้ำเงินหัวลำโพงบางซื่อนั่นเองครับที่มีจุด interchange กับสายอื่นๆแทบทุกสายนะฮะเพราะเส้นนี้ผ่าจุดศูนย์กลางกรุงเทพแทบทั้งนั้นเลยฮะ
Break a backbone. Return to the Mac.
เรามาเริ่มกันด้วยการถ่ายรูปเล่นที่สถานีหัวลำโพงกันก่อนเลยครับเรียกว่ายังมีความคลาสสิกอยู่มากมายสายถ่ายรูปไม่มาไม่ได้แล้วจริงๆฮะ
Backstroke, knock on the door.
ต่อกันที่สามย่านแหล่งคนรุ่นใหม่ห้างดังอย่างสามย่านมิตรทาวน์ที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันไปเลยเพราะมีมหาลัยชื่อดังตั้งอยู่ตรงข้ามดังนั้นสถานีนี้จะเต็มไปด้วยแหล่งของกินร้านเล็กๆกาแฟชิคๆจนไปถึงร้านใหญ่ๆรวมไปถึงคอนโดมากมายเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งอยู่อาศัยที่น่าสนใจไม่น้อยนะฮะและที่นี่นะครับหากใครที่มาช้อปปิ้งยามเย็นเราสามารถนั่งต่อไปอีกหนึ่งสถานีหรือเดินต่อไปยังเยาวราชที่รวมของกิน street food อีกมากมายนะฮะร้านดังก็ต้องรอกันหน่อยส่วนผมนั้นชอบถ่ายรูปเล่นก็ได้ feel street art อย่างดีเลยครับไปต่อกันที่ย่านแหล่งธุรกิจอย่างสีลมที่มีอาคารสำนักงานที่อยู่อาศัยใกล้ชิดแหล่งงานสวนลุมพินีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ไว้ออกกำลังกายร้านกาแฟชื่อดังของกินและแหล่ง hang out มากมายนะฮะใครที่ชอบไลฟ์สไตล์ยามค่ำคืนนะครับแถวนี้บอกเลยว่าเพียบและผมก็ไม่พลาดน้ำเย็นๆอย่างแน่นอนนะฮะกับของกินปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น
Pronto, look, look, look like a rave at the condo.
ส่วนใครที่ชอบความหลากหลายมากที่สุดในเวลานี้คงหนีไม่พ้นสถานีอโศกนะฮะเป็นจุด interchange กับ บี ที เอส และทางเชื่อมไปสู่ Terminal ยี่สิบเอ็ด และตอนนี้ผมก็ขอแวะช้อปปิ้งอีกนิดนึงนะฮะเติมพลังกันอีกหน่อยเพราะที่นี่มี food court ราคาเป็นมิตรอันใหญ่โตด้วยแต่ผมขอไปนั่งร้านมุมสงบๆสักนิดครับผมอิ่มแล้วก็ไปเดินสวนเบญกันต่อนะครับย่อยท้องอีกสักหน่อยนะฮะอากาศดีมากมายและเขาทำสวนใหม่นะครับเหมาะกับคนที่ชอบเดินเล่นถ่ายรูปมากเลยทีเดียวไปต่อกันที่สถานีพระรามเก้านะครับอีกหนึ่งย่าน ซี บี ดี ที่รวมแหล่งทำงานคอนโดรวมไปถึงห้างเซ็นทรัลพระรามเก้าและที่ผมชอบมากคือ Fortune Tower นะฮะ
บอกแฟนไปที่ไหนไม่น่ากลัวเท่าบอกว่ามาฟอร์จูนนะครับ
เป็นแหล่งคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์กล้องเรียกว่าเดินเพลินและหากใครยังไม่รู้นะครับที่ดาดฟ้าห้างฟอร์จูนนั้นยังทำเป็นที่วิ่งให้คนเมืองได้วิ่งในวิวท้องฟ้าอีกด้วยและหากคุณสนใจอยู่อาศัยย่านนี้นะครับราคาไม่ธรรมดาเช่นกันแต่ว่าถัดจากสถานีไปนะครับตั้งแต่สถานีศูนย์วัฒนธรรมห้วยขวางสุทธิสารลาดพร้าวจนถึงพหลโยธินนั้นเต็มไปด้วยแหล่งอยู่อาศัยมากมายให้เลือกนะฮะที่สำคัญราคายังหาจับต้องได้อีกด้วยซึ่งจริงๆผมว่าย่านนี้คุ้มนะเพราะเดินทางได้ง่ายมากครับผมส่วนสถานีพหลโยธินนั้นก็มีแลนด์มาร์กอย่างเซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะที่อยู่คงกระพันมานานแสนนานนะครับถัดไปเป็นสถานีจตุจักรที่มีสวนสาธารณะใหญ่ใจกลางเมืองเรียกว่าเป็นปอดของกรุงเทพเลยทีเดียวและติดกันนั้นก็มี เจ เจ นะครับซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่ให้เรากระเป๋าแบนได้อีกด้วย และสุดท้ายที่สถานีบางซื่อนะครับ ที่เป็นจุด interchange การเดินทางสำคัญมากมาย ไม่ว่าจะในเมืองนอกเมือง เรียกว่าเป็นฮับของการเดินทางขนาดใหญ่มากเลยทีเดียว และนี่ก็คือจุดสำคัญสำคัญที่ผมชอบนะครับ ที่เรียกได้ว่ามีทุกอย่างครบครัน แล้วในคลิปหน้านะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูส่วนต่อขยายสายสีน้ำเงิน ซึ่งทำให้รถไฟฟ้าสายนี้วิ่งเป็นวงกลมได้อย่างสมบูรณ์ลงตัวมากเลยครับผม และตอนนี้ผมขออนุญาตไปพักก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ